สวัสดีคนที่หลงเข้ามานะครับ มาวันนี้จะมาสรุป patch สองจุดศูนย์ กัน ไปเริ่ม อันดับหนึ่ง เมืองใหม่ พอไปถึงเมืองใหม่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า Traveler ตัวหลักของเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุสายฟ้าได้ ซึ่งธาตุสายฟ้า จะเป็นสายฟื้นฟูพลังงานนะ แล้วก็ธาตุสายฟ้าจะ ต้องใช้ในการแก้ปัญหากับแก้ puzzle ต่อไปตัวละครใหม่ครับ ตัวละครใหม่มีสอง สามตัวใน patch นี้นะ patch สองจุดศูนย์ โดยที่ตู้แรกจะเป็นอายากะ ตู้ที่สองจะเป็นโยมิยะกับน้องซายุ อายากะกับ โยมิยะเนี่ยน่าจะเป็น main ดี พี เอส ทั้งคู่นะ แต่ว่า โยมิยะ อาจจะเป็น sup ได้ เพราะว่ากด ulti แล้วบวก damage ให้เพื่อน ข่าวลือนะข่าวลือ ได้ยินมา ต่อไป ถ้าเป็นไปตาม พี วี สองจุดศูนย์ อายากะจะให้เราไปหาโยมิยะ ผมเลยเดาว่าไอ้ยี่สิบวันแรกที่ตู้อายากะเข้าอ่ะ จะถึง จะเนื้อเรื่องถึงแค่ จบ กับ โยมิยะ แล้วพอโยมิยะเข้าก็จะมีเนื้อเรื่องต่อ น่าจะเป็นแบบนี้นะ เขาคงไม่ปล่อยมาทีเดียวหมด ต่อไป ที่เมืองอินาซึมะจะมีคำสั่งล่า vision ถูกไหม ซึ่งฝั่งที่ล่า vision ก็จะมีคุโจซาระที่เป็น ลูกน้องมือหนึ่งของไรเดน มือหนึ่งซะด้วย ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีโกโร่กับโคโคมิ ที่เป็นฝ่ายต่อต้านนะ ไม่ให้ vision หวงหวง แล้วก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งซึ่งก็คือยาเอะ น่าจะเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกัน ยาเอะ ยาเอะน่ารักชิบหาย ต่อไปนะครับ บอสรายสัปดาห์ คิดว่าน่าจะเป็นไรเดน เพราะว่าใน cutscene มันมีตอนที่ตัวหลักเราอะใช้ skill ธาตุสายฟ้าน่าจะสู้กับสักคนหนึ่งนั่นแหละ คิดว่าเป็นไรเดนนั่นแหละ มาต่อไปพูดถึงการสำรวจ ในการสำรวจเราจะน่าจะมี quest โลกด้วยนะ แล้วก็การเก็บอิเล็กโตคูลัส ซึ่งอิเล็กโตคูลัสเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะบวก stamina ให้เราหรือเปล่า เพราะถ้าบวก มันจะเยอะเกินไง แล้วพวกตัวละครที่ต้องใช้ฟื้น ถุย ตัวละครที่ต้องใช้พลังกายอ่ะ มันจะได้เปรียบ เช่นหูเต่าอ่ะ ชาร์จตี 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 สบาย มา น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปกิจกรรมครับผม กิจกรรมแรก วางหมากรุก น่าจะเหมือนตอนเซียว ก็คือวางเสาน้ำไฟแล้วก็อัปเกรด ทำเสร็จก็ได้เพชรไป ต่อไปแจกเปยโถ อันนี้น่าต้องดู รู้แค่ว่าแจกกับมงกุฎ ทำเสร็จก็ได้เพชรไปเหมือนกัน ต่อมาเป็นที่อาวุธ อาวุธสี่ดาวเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธ craft นะ แล้วก็อาวุธใหม่สองอัน ที่เขาบอกว่ามันจะมีกิจกรรมสุ่ม เขาเรียกว่ากิจกรรมไหมอะ เราเรียกระบบแล้วกัน มันจะเป็น การันตีอาวุธที่เราเลือก เช่น ในตู้อาวุธมีโฮมากับดาฟูฟ เรากดเลือกโฮมาปั๊บ ถ้าเราได้อะไรก็ตามที่ไม่ใช่โฮมา มันจะนับเป็นหลุด rate หนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าเราหลุด rate ครบสองครั้ง ครั้งที่สามมันจะการันตีโฮมาแน่นอน สองเซตครับ มีเซตฟื้นฟูที่จะทำให้ damage ulti แรงตามฟื้นฟูของเราสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นของไรเดน และไรเดนน่าจะเป็นสายฟื้นฟู เพราะว่า artifact มันเข้ากับชุดเหลือเกิน ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับ จะเป็นเซตบวก damage เมื่อกด skill ธาตุมันจะกินพลังงานธาตุไป สิบห้า หน่วย เพื่อเพิ่มการโจมความเสียหายการโจมตีปกติและชาร์จโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมาะกับตัวละครที่ไม่ค่อยได้ตี เอ้ย ถุย ตัวที่ตีบ่อยๆ ulti ได้น้อย ประมาณนั้น ต่อไป อันสุดท้าย แจกน้องซีรีส์ ซีรีส์มันเคยแจกมาแล้วทีนึงนะ แต่ว่าครั้งนี้มันจะเพิ่มสีม่วงมาหนึ่งสี แล้วมันเลือกได้สีเดียวนะครับ ไอซีรีส์เนี่ย อย่าเพิ่งอย่าคิดว่ามันเลือกได้ทุกตัวนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแล้ว เจอกันนะ มา เริ่มมโนเนื้อเรื่องจาก พี วี นะครับ ก็คือตอนแรกที่เราเข้าเมืองไปถูกไหม มันจะมี vision ไฟของ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งถูกยึดไป เพราะว่าคำสั่งล่า vision ของโชกุนนะ แต่ว่ามันจะมีอีกฉากหนึ่งที่ไรเดนกำลังจะฟันเราอะ ทำไมไอ้ vision ไฟนั้นอะมาอยู่ในมือเรา ก็เลยเดาว่า <laughs> ด้วยความที่เป็นตัวหลักเราคงไม่ไปทำ quest เอาคืนมาให้หรอกเนาะ หรือถ้าไปเอามาคืนมาให้ทำไมไรเดนต้องฟันเรา ต้องการกำจัดเราทิ้งก็อาจจะเพราะว่าไรเดนน่าจะเห็นว่าเราใช้พลังงานธาตุได้ถูกไหม แต่เราไม่มี vision แต่เราใช้พลังงานธาตุได้ ไรเดนก็เลยน่าจะฟันเรา ก็เลยต่อมาเนี่ยมันจะมีอีกฉากหนึ่งที่เหมือนอยู่ในห้องบอสอะ อันนั้นน่าจะเป็นบอสรายประจำสัปดาห์นะ ก็คิดว่าน่าจะได้สู้กับไรเดนนั่นแหละ อ่า ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่า อายากะกับโยมิยะอยู่ฝั่งไหนถูกไหม เพราะว่าใน พี วี มันไม่ได้เฉลย อายากะให้เราไปหาโยมิยะ เพราะว่าโยมิยะสามารถช่วยเราได้ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งก็มาคิดต่อ คนทำดอกไม้ไฟจะช่วยอะไรเราได้วะ อันนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่ง ส่วนยาเอะก็จะเป็นมิโกะ ซึ่งมิโกะเนี่ย ความหมายของมิโกะนะ มันคือหญิงสาวที่อุทิศตนให้กับเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าในที่นี้ก็คือหมายถึงโชกุนนั่นแหละ ไรเดน ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วยาเอะเนี่ยอยู่ฝั่งไหนกันแน่ เพราะว่าตอนใน พี วี จะเห็นว่ายาเอะพูดถึงคนที่ถูกยึด vision ไป ก็น่าจะจบแล้ว จริงๆแล้วนะ